ครับ ตอนนี้ก็ ออกจากปากซันแล้วปลายทางคือ ภูหัวโล้นนะครับไซสมบูรณ์แล้วก็จะไปต่อที่ทุ่งไหหินเชียงขวางแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในตัวเมืองปากซันนะครับ เมื่อเช้ากว่าจะข้ามมาได้โอ้โห แม่เจ้า
เป็นค่ะ น้องอ้อยนะ
คือแบบ
เอาไว้ข้างๆกัน
ใช้เวลานานมาก
นะ
กว่าจะทำเรื่องข้ามด่านมาเพราะว่า
มันเย็นหลายเออ
รถเรามันยังไม่มีประวัติ พอทำประวัติเสร็จเดี๋ยวรอบหน้ามาเขาบอกว่ามันก็จะง่ายขึ้น ครับนี่คือตัวนี้คือในตัว เมืองปากซัน โอเค เดี๋ยวเลยจุดนี้ไปก็น่าจะโอเคแล้วแหละ
บ่ โอเคเป็นหมองบ่
ไปต่อ เนี่ยเจอปตท.จิฟฟี่อีกแล้วครับ ห่างกันไม่กี่สิบโลครับเจออีกแล้วเพราะว่าเส้นนี้มันไปเส้นนครหลวงเวียงจันทร์ เนี่ยทำใหม่ๆเนี่ยเพิ่งจะตีเส้นแต่ว่าก่อนที่จะถึงปั๊มตะเกีย ยังไม่ได้ตีเส้นด้วยซ้ำไป เอ้าครับโดนแซงไปแล้วใจเย็นลูกเพี้ย น้ำโล
ขายไป
ตรงนี้น้ำโลอ๋อส่วนใหญ่มีปลาแห้งเนาะ นี่ครับขายของฝากเป็นปลาแห้งนะ แต่ปลาสดไม่รู้มีไหมปลาสดมีไหม เป็นปลาน้ำโขงเนาะฝั่งซ้ายมือเราเป็นน้ำโขงนะครับคือตอนนี้เราขับถนนมันจะเลียบน้ำโขงไปเรื่อยๆสัญญาณอินเทอร์เน็ตAIS ตอนนี้ใช้ได้นะครับขึ้น 4G น้ำโหลน้ำโหลด่านน้ำโหล มันจะเป็นถนนหมายเลข13นะครับ ฝั่งสปป.ลาว
อ้าว
ตอนนี้นะครับ เราเจอแล้ว
โอ้ยน่าจะเป็นอย่าง
หัวไหนล่ะหัวนี้วะ
นี่ว่าหน้ามันแตกนะ
ข้างหน้า
รูปตรงนู้นนี่
เจอป้ายแล้วนะเลี้ยวขวาไซสมบูรณ์
มันเอาห้าง
อ้าว GPS เรายังใช้ได้นะครับนี่ อันนี้คือเส้นใหม่หรือเส้นเก่า
บอก
ตอนนี้จะเป็นของเก่าอยู่แต่ว่าเข้าไปมันจะเป็นทางตัดใหม่ขึ้นมา
อ๋อ อย่านะครับอย่าเผลอไปวิ่งซ้ายนะครับ
สวัสดีครับ
นี่เข้ามาแล้วเป็นเส้นทางที่จะไปไซสมบูรณ์
ห้างเด็ก
ตรงนี้เขาเรียกแยกอะไร
แยกอะไรแยกข้าวบกจะบอก
ระบบปลาไหล
นี่เอ้านี่ไปแยกท่าบกแล้วเหรอ
แยกปลาไหลระบบ
เหรอ นะครับ
จะมีมาขี้เข้ามานี่คันว่าขับไวกับประมาณ40
<laughs> คือขับเร็วแล้วนี่คือขับได้แค่40โอ้โห
ความหมายว่า40กิโลบ่
ครับ
แต่ว่าทางเนี้ย
ความบันเทิงมาแล้วครับ ดูครับฝุ่นมาแล้วครับฟุ้งมาเลยครับพี่น้อง นี่แค่เข้ามาปากทางนะครับ
ยายนั่งข้างหลังนั่งบ่ยาย สลีเบิดละบัดนี้
ชะชะชะ โอ้โห
คุณจังหัวมันคุณดิ
ความบันเทิงกำลังจะเริ่มขึ้น
มันละวัสลีน่ะ
รถเราอุตส่าห์แบบอุ้ยล้างมางามๆนะครับว่าเราจะขึ้นแบบไปถ่ายสวยๆที่ภูหัวโล้น
แล้วสกินมัน ไม่อย่างรถทาง10 ล้อมันเที่ยวหลายแถวนี้นะ
แต่คิดว่าแบบ ดูครับมาอีกแล้วครับรถบรรทุก โอ้แต่หัวมันรถบรรทุกมันสวยๆครับ
น้อยจะเราไปหาซื้อเสือตอนไหนวันไหนล่ะ
หัวมันสวยมาก เนี่ย
ซื้อเสือตอนไหนมาหอ
โอ้โห
รถ10 ล้อเที่ยวหลายแถวนี้ ดูไม่พี่เรือสีฟ้า
นี่ มีรถโดยสารวิ่งด้วยนะครับที่เอาเส้นไหนเส้นไหน
วิ่งเลย
เวียงจันทร์กับอย่างลองแจ้ง
ล่อง ต้องแก้เวียงจันทร์
เอ้ยเขาก็อ่านออกคือกันเด้อ ดูครับเส้นเนี้ย ระยะทางประมาณน้องก็บอกว่าประมาณ40โลนะ40โลก็น่าจะประมาณโอ้โหเป็นชั่วโมงอะครับ ถ้าไปแบบนี้ก็นึกถึงเส้นเมืองกาสีเลยครับ แต่ที่นี่ดีหน่อยหนึ่งก็คือ หลุมมันไม่ค่อยเยอะ ถ้ากาสีนะคือลอกออกหมดนะครับ แล้วก็หลุมไปก็ค่อยหยอดค่อยหยอดค่อยหยอดนะแล้วเราจะสังเกตว่าจะมีรถตัวนี้คือรถขนแร่นะครับ เป็นแร่พวกอาจจะเป็นแร่เหล็กแร่ดีบุก ซึ่งเขาประมูลเสร็จเขาจะวิ่งขึ้นไปตัวเนี้ย พอไปถึงแยกข้างหน้าที่เราเข้ามาเนี่ยเลี้ยวขวาขึ้นไปก็จะเป็นท่าบก คือฝั่งทางโน้นน่ะ น่าจะมีเป็นบริษัท
โลก
ที่เขาจะเอาไอ้พวกเนี้ยแร่พวกนี้ไปคัดนะครับ แต่เท่าที่รู้มาว่า พวกที่ขับรถพวกนี้เนี่ยเงินดีมาก ใช่ไหมนิงเขาว่า <laughs> เห็นเขาพูดมานะว่าเงินเยอะกว่า <laughs> ข้าราชการอีกครับ เที่ยวหนึ่งเห็นเขาพูดมาจริงไม่จริงไม่รู้ครับ จริงไหมครับ คนลาว confirm หน่อย
เที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งเที่ยวละล้าน
เที่ยวละล้าน
ล้านปลาย 3,000 ปลาย 4,000
ถึงไม่ถึงก็ถือว่าเยอะครับ วันหนึ่งอาจจะขับได้หลายเที่ยวใช่ไหม
1,900
โอ้โหวันละ1,900แล้วก็โอ้โหครับ มหากรรมมาขาดกรรมมาแล้วครับแซงกันขึ้นมาอย่าโอ้โหโอ้โหสุดจัดครับนี่ไอ้
แดงจริงเหรอมั้ง
อ๋อนี่พอมาถึงจุดนี้นะครับ มันจะมีเอาน้ำมาเอ้ามีหยุดด้วยนะโอ้ดูเชือกเขาสิ ก็ว่าอายุมันอะไรวะ
ไปเลยไปเลยบอกได้หรอ
ว้าวเพื่อนให้หยุดบอแมนบอกไปไม่เหยียบเลยมันสูงแต่กี้เพื่อนบอกว่าหยุดเลยให้ไป
เพื่อนอย่างไร
เพื่อนก็รถอย่างวะเหตุอย่าง
ทางมึงทีเล็ดนะ
ไปอีกดูค่ะ
เฮ็ดอย่างจะกางเสื้อไว้
อ๋อเนี่ยมีรถมามีรถมา
โอ้มันมีรถขบวนแห่ให้หยุดก่อนไปขบวนแห่ให้ขบวนไปก่อน
ขบวนแห่อย่าง
รถแห่รถขนหินแห่
นี่ครับที่เราจอดเขาไม่ให้เราไปนะครับ เพราะว่ามีรถขนแร่นะครับ วิ่งสวนลงมาแบบเนี้ยแล้วตามที่ทุกคนคาดการณ์มีรถสวนอาจจะเป็นแร่ทอง เพราะว่าตะกี้มันมีเหมือนกับรถนำอะครับ เพราะว่าอาจจะต้องแบบ
โอ้มีไป
คุ้มกันอะไรพวกเนี้ยเพราะมันเป็น
ไปกัน
ไปกันเดี๋ยวได้ไหมสมมติ
เพราะมันเป็นอาจจะเป็นแร่ทองแล้วต้องมีรถคุ้มกันนะครับ เดี๋ยวโดนปล้น
ขั้นเดียว
โดนขโมยเนี่ย
ไปโน่นมาได้
อ๋อใครพากูมาวะเนี่ยดูทาง บักจิมมี่บอกแล้วก็บอกพรุ่งนี้ค่อยไปมันก็บอก ตอนนั้นมาเลย ถึงนู่นมืดพอดีว่ะโอ้โหมืดมันจะถึงไหมเนี่ยดูดิ
รถที่เรา
โอ้โหเราบอกพรุ่งนี้ออกเช้าๆก็ได้ค่อยๆไปเรื่อยๆ
ทางลูกกับซ้าย
โอ้
รถคันเดียวนั่นบ่มี
ย
มีบ่ทางเมือมีบ่
มีแลซ่อง
ทางเมือดีกว่านี้มีบ่
กระทานนี้แหละ
มีค่ะกลับก็กลับทางเดิม
มันจะน่ารัก ก็
อ๋อ
มันจะมีทางลัดไปเชียงขวางเลย
มันก็
เชียงขวางเชียงของวะ
ทางมันดีบ่ดีบ่
นี่ ปั๊มน้ำมันด้วย
แต่ว่าทางเชียงขวางตั้งแต่ปักซัน หาผาเมืองทางอย่างยาก หลายมันเป็นทางแบบรถที่เขาแล่นหลายทางเชียงขวางมัน
เราก็กลับมาทางเดิมมีแหละแต่ว่าเราก็คือมาเรามาแต่วันๆมา
บ่เห็นทาง
โอ้โหครับดูแต่ละคันมา
อันตรายนะ
มันมีภาพบกแปลว่ามันมีแห่ออกมานำเลย
มันแนมเห็นทางบ่ละเดียว
โอ้เห็นโอ้
ว่าให้ค่อยไปว่าอย่ามัน มา
ผมไม่แน่ใจว่าผมเป็น คนไทยคนแรกหรือเปล่าที่หลงมาเส้นนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ใครที่เคยมาเส้นนี้แล้วกรุณา มาลงรีวิวให้ดูหน่อยครับ แล้วตอนนี้ก็3 โมงแล้วนะครับ 15.18 3:18 เราออกจากบ้านมาบ่ายโมงหน่อยๆผ่านไปชั่วโมง2 ชั่วโมงยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ คานกันอยู่นี่แหละ40 โลคานกันอยู่นี่แหละ
ตึงดี
อันนี้รถป้ายสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นถ้าเป็นสีน้ำเงินต้องเป็นรถ
20 ข้าราชการ
ข้าราชการนะครับ
รถรับ
รถประจำตำแหน่ง ว้า ที่เห็นอยู่น้ำฝนนะครับ ไม่ใช่หมอกนะครับ ไปต่อครับ
อย่างต้นสูง
นี่ครับเราขับมาก็จะเจอรถ เนี่ยแหละรถน้ำเป็นช่วงๆนะ อันนี้เจอคันที่2แล้ว นี่ครับ ล้างรถให้หน่อย เอารถกันให้ชุ่มเลยแต่ก็คง <laughs> ไม่นาน รถฉันก็เปื้อน ตายแล้วครับล้างมาอย่างดีครับกะว่าจะไปถ่ายรูปสวยๆที่ภูหัวโล้น
หาก็
มี
ตายเลย โอ้ แสงแล้วตรงขวาเนี่ยอะไรวะอะไรเล็ก
ภูคำบูไป
ภู คำอ๋อไปตรงนะภูคำแต่ออกซ้ายนะตาดเล็ก
ซื้อเลยภูคำบอนเขากันเข้าน้ำนี่ ไปตรงเลย
ตรงก็ไปภูคำมันวะ ก็ตรงมันบอกไปภูคำ
ตรงไปภูคำไหน
บูไปซ้าย
คุณบ่า
จุดนี้อันนี้เยอะนะครับ
ไปออกลงท่าบกนี่
อ๋อ
จุดนี้ป้ายเยอะจังมีทั้งภาษาจีน
ผ่อนความไว ใส่เกียร์ต่ำลงคอยสั่นทางหน้าอยู่ทางหน้า
มีทั้งภาษาเวียดมั้ง
หาทาง
มีคอยสั่น
อะไรรถค่ะรถอัน
ผ่อนความไว ใช้เกียร์ต่ำโอ้ครับขึ้นมาแล้ว
โอ้ให้มันไปโกนรถ
โอ้โหดูตีโค้งขึ้นมาครับ
สีเหลืองอย่างยาวเลย
สุดยอดมาก
สีเหลืองยังตัวเงาแห้ง
โอ้โห คันนี้มาแล้วก็ไปต่อ ทางโค้งอันตราย โอ้
ทางคอย
ปรับ
คนละเรียกคอยไหม ทางคอยอันตราย
นี่โอ้ ขึ้นมาอีกคันแล้วครับ มืดตื้อ คือถ้าดูในคลิปอะครับมันไม่มืดนะมันสว่างแบบมันชัดเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าแบบตาที่เรามองไม่ได้ผ่านไอ้กล้องอะ มันมืดมากดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้ามีรถจอดกันอยู่ อ๋อไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับแต่คงจะเป็นทางเบี่ยงอะโอ้ยรถติดกันยาวเหยียดกันเลยนะ
คอย
โอ้ติดกันเพียบเลยโอ้ยน่าจะอุบัติเหตุอะเห็นมีถ่ายลงถ่ายรูปอะไรกันคิดว่าน่าจะใช่ แต่ตะกี้เห็นมันมีรถที่เหมือนว่าเป็นรถลงหมอนะครับวิ่งสวนลงไป อาจจะเกิดอะไรสักอย่างไหม คิวไหมคอยดูครับ เอาเรื่องขยับแล้ว น่า จะทางแคบอะครับมีรถวิ่งสวนกัน
ทางคอย
มีคำเตือนด้วย <sighs> ปล่อยทีละนิดทีละหน่อยเหมือนตะกี้แหละอ๋อเหมือนมันกักไอ้เราตอนที่มาตอนแรกๆกันแหละ ไม่ได้มีอะไร ไหวแล้ว เอาเขาก็ไปกันแล้วแต่ไอ้คันนี้ทำไมไม่ไปอ่ะ สูบแล้วมันไปได้ใช่ไหมอ๋อไอ้คันนี้มัน คงตายมั้งไอ้คันเนี้ย
อืม บอกขยับที่ด้วย
อันนี้ก็มีปัญหา
อ้าว จะไม่รู้แบบอีก
อ๋อรถเขาทำทางด้วย
ไป
นี่ มีรถทำทางด้วยครับมันก็เลยทำให้แบบ โอ้ สุดยอดมาก ถ้าอีกครั้งหนึ่งเรามาตรงนี้จะมีลาดยางหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันนะครับ ดูครับ จ้ะ อันนี้คือเข้าเขตล่องซานแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ นี่ครับมันก็มีรถแบบวิ่งสวนกันมาไงที่ทางมันแคบเขาต้องปิดหัวปิดท้าย นี่คือแบบต้องทำแบบนี้แหละ ถ้าปล่อยมาปุ๊บโอ้โหมาคากันอยู่ตรงกลางนี่หนักกว่านี้อีก ต้องมีเจ้าที่คอยส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็ปล่อยรถมา เดี๋ยวเราดูนะว่าเขาจะกักไว้ไกลขนาดไหน โอ้โหฝุ่นไงง่องครับ อันนี้น่าจะเป็นรถน้ำ โอ้ อันนี้ทางต่างระดับนะครับโอ้ ค่อยขึ้น มีรถฉีดน้ำ ขวามือเราก็จะเป็นเหวทั้งนั้นนะครับ โอ้เขาแซงกันขึ้นไปแล้ว มันสุดยอดมากจอร์ด ต้วมเลย เราจะกล้าแซงไปไหมเนี่ย ลองดูครับ โอเคได้ จบอ๋อก็มีคนกักอยู่ครับเห็นไหมเหมือนที่ผมบอกไว้เลยเนี่ยมันมีอยู่ เขาปล่อยรถ ไป ต้องแบบนี้สิ แต่ตอนนี้มีแค่คันเดียวอุ้ยตรงขวาถ้าเป็นหน้าฝนน่าจะสวยครับ เป็นลานหินแบบ สวยมากแต่ตรงนี้มันมืดตื้อๆโอเคไปต่อครับ หลังจากที่ ดันด้นขับมานะครับไม่รู้ว่า เมืองล่องซานมาแล้วตอนนี้ สู่แขวงไซสมบูรณ์แล้วโอ้โหคุณดูทาง เดี๋ยวผม <laughs> โอ้โหระยะทางครับ น้องมันบอกว่า40 โลนะ ไม่แปลกใจครับตอนนี้ผมวิ่งมาไม่รู้กี่ชั่วโมงอ่ะ ออกจากบ้านมาบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมง 2 3 4 3 ชั่วโมงได้แล้ว โอเคเดี๋ยวไปต่อครับ ยางเลยนะครับนี่ครับนี่คือทางยางของเขานะ มีรถขนแร่ส่วนแล้ว1 คันโอ้คุณดูดิ มันแบบธรรมชาติป่าไม้ดูต้นไม้แต่ละต้น แต่อันนี้มันว้าดสวยแท้วะ น่าจอดถ่ายรูปว่ะ ต้นไม้มันสวยมากเลย โหดูทางครับลงอย่างเดียวเลย ฟืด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 แต่ไม่รู้ว่าจากนี้ไปจะเป็นทางยางตลอดไหมแค่นั้นแหละ ต้องมาลุ้นเอานะครับว่าเราจะได้วิ่งทางยางประมาณกี่กิโล ตอนนี้ 78.5 โอ้โหแต่ว่าต้นไม้มันสวยชอบ โอ้โหก็นานสิครับทางแบบนี้ <laughs> ดูครับ มันทำให้เราดีใจได้แค่แป๊บเดียวครับสุดท้ายก็ โอ้ทางดินโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตก เมื่อกี้เราเจอป้ายนะครับบอกว่าทางลงขึ้นลงอย่างเดียว 3.5 กิโลเมตร
จีน่ะ
ดูได้แป๊บเดียวเองทางยาง กลายเป็นทางอันนี้แล้วโอ้หิน ดูครับมีอะไรเนี่ยป้ายบอก ระวังข้างหน้า คำเตือนเต็มเลยนะครับเทียบ อุ้ยอุ้ยอ๋อเนี่ยมีคนเจออีกแล้ว
หยุด
โอ้ยหมานแต่แบบนี้ตลอดเลยอะ โอเค โอ้โหห้าวจัด ว่าหมดคันนี้ไปแล้ว เราจะได้ลงกันไหมอ่ะ ดูน้อง
ดูมันวิ่งหนักขนาดเลย
ดูน้องจะหมุนป้ายมาไหมอ่ะดูครับดู หมุนไหมหมุนไหมหมุนป้ายไหมโอ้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 
ก็
เสียบอีกไปแล้วครับโอ้ย เงืดไหล กลัวแล้วกลัวแล้วโอ้ ตายเดี๋ยวไปแล้วโอ้ จนเบรกมือจนแบบแทบจะดึงไม่ไอเนี่ย โอ้
พี่เอาน้ำให้มันบอกว่าไม่เอางี้เหรอ
นะครับลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่
มันอยู่บนจังไดอีกบ่ยากว่าหยัง
มันทำให้เราติดประมาณ ครึ่งชั่วโมง อ๋อนี่ไงครับเขาแปลงทางเหมือนที่น้องเขาบอก ก็คือทำถนนนั่นแหละมันทำให้เลน หนึ่งเลนมันหายไปเดี๋ยวลงมารถมันก็สวนกันอันตรายเขาก็รีบทำนะเห็นไหมเขาบดดินยังไม่แน่นเลยครับ เขาต้องเปิดให้ อ๋อโอ้ลื่นนะเนี่ย เขาต้องเปิดให้เราแบบลงมาก่อนว่ารถข้างบนอ่ะมันเริ่มติดเยอะแล้วหลายคัน แล้วเราดันมาเป็นคันแรกด้วยนะเราก็ขับรถช้า เราก็กลัวเขาจะ ไล่บี้ตูดเราขึ้นมา อย่ามานะครับ เพราะว่าทางลงตัวนี้มัน 3.5 กิโล โอ้นี่วิ่งทางยางแล้วขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้นี่โอ้อันนี้เขาก็กั้นเหมือนกันครับถึงทีนี้เนี่ยพอเรามาถึงก็จะเอาลงโอ้เอียงหมดแล้วครับกล้องผม นี่ <laughs> มันจะมีรถอะไรเนี่ยรถ หลายคันแล้วเหมือนกันครับ รอกันต่อไปนะที่ใครที่มัน เมื่อกี้เราแบบโอ้โหเกือบชั่วโมงครับ รอไปรถขึ้นไปไม่กี่คันเองไม่ถึง10 คันแต่รอนานมาก โอ้โหมีทุ่งนาด้วย โอเคครับตอนนี้เราเห็นเมืองแล้วนะ ว้าว อันนี้เขาบอกว่าเมืองล่องซานน้องบอกว่าเมืองล่องซานนะครับ ทะลุกันมายังไงวะเนี่ย มีป้ายด้วย คือพอเข้าเขตนี้ปุ๊บเนี่ยเริ่มอากาศเริ่มแบบเปลี่ยนเลยนะครับอากาศเย็นขึ้นมาเลยอะ ดูในนี้ ไปเรื่อยๆเอาร้านอาหารอะไรเป๊ปซี่ด้วยนะ
พอแล้ววะ จอดรถแยก
ตรงไหน
ขี่ไปสุดบน
อีก 300 เมตร เลี้ยวขวา
มีสัญญาณยังคาอยู่นะครับ
นั่นแหละ
ตอนนั้นแซงไปก่อนว่าคันหลัง แซงไปเลยวะ ให้ตัวแซงนะตัว
อันนี้ตลาด
อีก 200 เมตร
แซง
เลี้ยวขวา
ของตรงนี้เป็นตลาดนะครับ อันนี้เราให้เขาแซงไปก่อนนะ เราจะดูก่อน
บนแยกเลย
จอดแยกไหนนี่
บนข้างหน้าแยก
ไอ้บ้านหลังงามๆนั่นวะ
บนขายเฟอร์นิเจอร์
ตรงไหนน้องเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
ร้านไหนร้านซ้ายหรือขวาเฟอร์นิเจอร์ อ๋อนี่ไงมันมีป้ายอยู่นี้เนี่ยซ้ายไปอะไรนะ
ใส่
โพนสะอาด โพนสวาดขวาไปไซสมบูรณ์
เลี้ยวขวา
ร้านใดร้านใดไอเซน
เอาร้านไหน นี่วะ
ฮานไอเซนฮานใด ฮานไอเซนฮานใด มีฮานไอเซนฮานใด จอดดูเฉยๆ
ร้านไหน
นี่นะ นั่นน่ะ โอ้เรียกร้านนั่นเลย
ร้านไหนนู่นน่ะ
น้อยๆแหละไปเข้าไปขอเข้าห้องน้ำเราเลย แป๊บนึง
โอ้ยไปตำผู้สาวซะละ
นี่จอดข้างเฮือนนี่เลยนี่
จ้า แวะเอาแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ไปเลยครับ อยู่ตรงโค้งพอดีเลยครับลูกพี่ พี่ใหญ่เรา เดียงแล้วอ๋อแต่ยังมีทางเหลือให้เราไปได้ โอ้ดูวิวแถวนี้ครับคือมันสวยอะ ดูข้างล่างครับเป็นทุ่งนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายดูดิ สวยงามหลาย ไปต่อครับเรา โอ้โหตอนนี้ 5:20แล้วนะครับก็ยังเหลือระยะทางอีก70 กิโล ดูแต่ว่าตอนนี้ตะวัน ลับขอบเขาแล้วตอนนี้โอ้โหเหลืองอร่ามงามตาครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในเขตเมืองล่องซานอยู่นะครับ <laughs> ยังออกจากตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าอากาศดีมากครับเริ่มแบบอากาศเย็นหรือเป็นเพราะว่ามันเย็นเพราะมันมืดแล้วมันเลยเย็น ต้องดูช่วงกลางวันโอ้โหแต่คุณเห็นไหมข้างๆเนี่ยคือเผากันหมดเลยอะ ไม่ใช่แต่ไทยนะครับที่ลาวก็คุณดูโอ้โห เผากันซัดเตียนหมดเลยอะ ดูฝั่งข้างหน้าก็เหมือนกันนะที่ว่าเป็นแบบเวิ้งๆอะนั่นคือเผานะ ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นค่าฝุ่น PM หรือว่าหมอกก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่า เรามาลุ้นบรรยากาศที่ภูหัวโล้นแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหน ระหว่างพรุ่งนี้เช้ากับเย็นเนี้ย โอ้แต่มันก็สวยเดียวโอ้โหวัวเพียบเลยเจ้าเนี้ย ไม่ได้จอดลงไปถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าเราต้องรีบทำเวลามันจะมืดแล้วอะ มันจะถึงนู่นนะมืดเลยแหละ เอ็นี่โหดนะครับตะกี้แล้วว่าเราแซงโหดแล้วเจอเจ้านี้โหดกว่าเราอีกครับ <laughs> โอ้แม่งแซงขึ้นมากี่คันวะนะ
กาแสงสิเนาะ
โอ้ยโหดจัด
กาแสงเสย รถทางโค้งอีก
เนี่ยก็ต้องหลบกันอย่างนี้แหละครับเพราะว่าทางมันแคบ
โอ้คันนั้นน่าจะหนักมากเลย
ค่อยๆมาค่อยๆไปโอ้ดูข้างหลัง
ไปอย่างกระหอยไต้ดูดิ
โอ้ยคันข้างหลังแอบยันตกอยู่ร่องทางมันอะ
ไปมันไปอย่างกระหอยไต้
ว้าทั้งคนก็มีหลายอยู่ฮาเอ้ย
อ้าวนะ หักเทหนักกว่าก็นะ
โอเคไปกันต่อ โอ้โหครับดูตรงนี้ คือหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนตรงนี้คือกำลังเริ่มลามขึ้นไป <laughs> แล้วก็ยังไหม้อยู่เลยครับ ยังควันอยู่เลยนะตายแล้วโอ้โหครับ อันนี้เผากันแบบจริงจังเลยนะ โอ้โหดู นี่ครับ ยังไม่มอดเลยนะยังไหม้อยู่เลยเนี่ยไหม้หมดแล้วก็แบบโอ้โหตายแล้ว ยังไงกันเนี่ย แล้วก็ไม่รู้เนาะ มา
อีหยังแซงโค้งเลยเห็นได้ได
ดูมันแซงมาโอ้โห
ครับไม่มีมารยาทเลย
เราเจอแบบนี้มา สองเหตุการณ์แล้วนะครับที่แบบขับรถขึ้นมาแบบเนี้ย
ถ้าเจออยู่เมืองไทยโดนยับเลย ใครพาแซงทางโค้ง
ตอนนี้เราก็แบบมันมืดมากเลยครับต้องแบบค่อยๆปล่อยลงนะ แล้วก็มาสวนกับรถ ขนแร่ด้วยแล้วนู้นเห็นไฟอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ที่เมืองอะนะ
โอ้ยยังบ่ฮอดฮอดแหละนี่
โอ้แล้วตะกี้ก็แบบ แล้วเมื่อตะกี้ก็ทางก็งงๆจอดต้องจอดถามเขาครับตะกี้โอ้มืดตึ๊ดตือ
มันรถหลายแล้ววันนี้มันจอด
โอ้โหครับหลุดป่าหลุดดงมาสุดท้าย เจอจนได้นะครับยินดีต้อนรับ สู่ นี่แหละตามนั้นแหละไม่อ่านแล้ว แต่รู้ว่าตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ โอ้ตอนนี้ 19:50 ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ถึงจริงๆเลยตอนนี้โอ้ 2 ทุ่ม มาถึงนี่2 ทุ่ม ออกจากปากซันเอามันคร่าวๆคือประมาณสัก บ่ายโมงครึ่งแหละโครงการขึ้นไปกางเต็นท์ที่ภูหัวโล้นไปแคมปิ้งย่างหมึกย่างหอยโอ้สารพัดสารเพ แต่ตอนนี้ก็มาดู ถึงบ้านน้องละ อยู่ตรงนี้ครับ คงจะได้เผาก็ตรงนี้แทนนะครับไม่ได้ขึ้นไปไอตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าภูหัวโล้นอยู่ซ้ายอยู่ขวาไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดูกันนะเอาครับเอา
เออ
โอ้
เปิดโอ้ย ไอ้เนี่ย ถ้าเบียร์เหล้าเนี่ยกินกันเดียว
ลืมบอกให้ซื้อสู้มาหน่อย
โอ้บอก มันปวดจะประตู
นี่อันนี้แก้หนาวนะครับ
ฮะ
ตอนนี้เขากำลังแก้หนาวกันอยู่ นี่ครับ โครงการย่าง หมึกกุ้งเราอยู่บน <laughs>
ออกมา
โอ้
มันนั่นน่ะมันได้จอดรอนรถตาก
ทางมันยากเนาะ
เขาขั้น
ไม่ได้รถคนแห่โอ้ยแล้วก็ดักถนนอีก เดี๋ยว แรง
สุกเกินแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วเลือดไม่อิ่ม
สุกอะไรแก่ง่าย ถ้าสุกไม่แก่ง่ายไง
โอ้ยยังเลือดอยู่ตัวนี้เลือดมีอยู่ ตัวนี้สดๆในตัวนี้แกะ
นี่ไงมันใส่ถ้วย
ยังได้อยู่ยังเลือดได้อยู่นี่นี่มีเลือดอยู่
เอาใส่ถ้วย
ยังสดอยู่เลยอ่ะ นี่ครับตั้งแต่เมื่อวาน2 วันแล้ว
ฮะ
ข้างนอกอ่ะ ไปเบิ่งกัน
เออแม่เลย
ครับมาถึงก็ใส่มื้อเย็นกันตุบตับตุบตับตุบตับเหมือนจะหิวกันเลย นี่
ฮัลโหล
ไอ้มี่เนี่ยอาหารป่าล่ะ
แกะมาจะแกะ
ในอาหารป่าล่ะ
โอ้ผมได้ผมมีเวลาเลย
หากระหอดตอนเย็น
คือแผนตอนแรกครับจะกินอาหารป่าลดเอามากลายเป็นอาหารทะเลแทนครับ
เราจะกินอบเย็นนะสัตว์ป่านะ
ใจนี่ลิ้นเด็
ตัวแต่ตัวอ้นนั้น
คิดว่ามันไก่ป่า
เกิดบักปะเต้แล้วอ่ะ
กินอาหารทะเลก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินอาหารป่า โครงการ ขึ้นไปย่างบนภูหัวโล้นของเราครับ เอาแค่ตีนภูแล้วกันนะ